สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ โอ้โห เห็นชื่อเรื่องของของซีรีส์เรื่องนี้แล้วนะคะ ประเทศไทยไม่น่าจะกล้าสร้างใช่ไหมสำหรับเรื่องนี้นะคะ ซีรีส์จีนค่ะ on air แล้วนะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะตำรวจของประชาชนนะคะ เนื้อเรื่องเข้มข้นแล้วก็ทันยุคทันสมัยจริงๆเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ชื่อเรื่องแบบนี้เพื่อนๆเดาซิว่าลงที่แพลตฟอร์มไหนบ้างนะคะ อย่างน้อยเลยค่ะมาค่ะ ซี ซี ที วี นะคะ สถานีโทรทัศน์แห่งชาติของประเทศจีนลงแน่นอนนะคะตำรวจของประชาชนค่ะ ที่ไทยดูที่ไหนดูได้ที่ ไอชีอี เลยนะคะ เพื่อนๆแล้วก็เจ้าภาพก็ Tencent Video ด้วยอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้ว่า วี ที วี Thailand จะนำเข้ามาไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองส่องๆดูนะคะ สะดวกที่ไหนก็ดูที่นั่นเลย แต่คงไม่ใช่จาก ซี ซี ที วี นะคะ ซี ซี ที วี ต้องดูจากในประเทศจีนนะคะ พวกเราดูกันได้ที่ ไอชีอี หรือไม่ก็ Tencent Video ค่ะ สำหรับเรื่องนี้มี สามสิบแปด ตอนนะคะ ก็เป็นแนวนี้เลยค่ะ เป็นแนวตำรวจดูแลทุกสุขของประชาชนนะคะ สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยเนาะ แล้วเขาก็เหมือนมันเป็นแนวแนวที่ได้รับการสนับสนุนจากทางรัฐบาลจีนด้วยนะคะ สำหรับซีรีส์นี่แล้วก็ผู้ที่สร้างซีรีส์แนวนี้เนี่ยก็จะเหมือนจะมีงบส่วนหนึ่งของทางราชการนะคะ ให้ด้วยอะไรประมาณนี้ แล้วก็เรื่องบทแล้วก็เรื่องความอำนวยความสะดวกนะคะ ในที่ถ่ายทำเนี่ยทางรัฐบาลเขาก็ช่วยเต็มที่นะ ก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ เริ่มต้นมาโอ้โหค่ะ มีความเข้มข้นนะแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันก็เป็นเรื่องราวที่แบบมันเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันของของคนน่ะจริงๆอ่ะคือตำรวจนั้นใกล้ชิดกับประชาชนมากเลยนะคะ แล้วก็ยังมีการเสริมด้วยพล็อตนะคะพล็อตของความลึกลับเนาะของพล็อตคดีนะคะ เป็นคดีรหัส เจ็ดหนึ่งสาม ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ สิบหก ปีที่แล้วนะคะ แล้วทีนี้ก็มีคนวงในที่อยู่ในในองค์กรตำรวจเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามคนวงในผู้นั้นนะคะ ก็ยังอยู่เหมือนกับมีมีความน่าสงสัยว่าจะเป็นคนนี้คนนี้คนนี้ก็คือเป็นตามธรรมดาก่อน <laughs> มันเพิ่งเริ่มต้นของเรื่องนะคะ เพื่อนๆค่ะ มันก็จะมีตัวละครที่แบบเอ๊ะ มีเครื่องหมายเอ๊ะอยู่ตลอดเวลาจะเป็นตัวนี้ไหมนะตัวนั้นไหมนะนะคะทีนี้ไอ้คดี เจ็ดหนึ่งสาม เนี่ยแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นมาแล้ว สิบหก ปีนะคะ แต่ว่าไอ้ตัวผู้ต้องสงสัยว่าเป็นผู้กระทำผิดเนี่ยมันหลบหนีไปได้นั่นเองค่ะ แต่ว่าก็ยังมีนะคะ คนที่ที่อยู่ในที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เมื่อ สิบหก ปีที่แล้วนะคะ เป็นตัวละครชื่อว่า เจ้าไหหยางแล้วก็ทางด้านของฟังฟางอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีอีกตัวละครหนึ่งก็คือเซี่ยหุยนั่นเองนะคะก็เอาเป็นว่าพอหลังจากนั้นน่ะสิบหกปีเนี่ยทุกทุกตัวละครที่มีความน่าสงสัยเนี่ยเกิดการปรากฏตัวขึ้นมานั่นเองนะคะก็ทำให้มันมีโครงเรื่องที่เป็นโครงเรื่องหลักอยู่อันนึงนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นยิบย่อยก็คือภารกิจของตำรวจที่ต้องแบบเกี่ยวข้องกับประชาชนในชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะสิ่งที่เอ่อสิ่งที่มันทันสมัยก็คือว่ามันมีเรื่องราวของคดีนะคะของผู้บริโภคคุ้มครองผู้บริโภคนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็มีการฉ้อโกงเงินของผู้สูงอายุจำนวนมากรวมทั้งประชาชนที่แบบโดนแบบใส่หัวว่าสร้างฝันขึ้นมาว่าจะรวยอันนี้หวานไม่ได้พูดถึงเรื่องราวในเมืองไทยเลยนะคะนี่หวานพูดถึงเรื่องราวในซีรีส์เรื่องนี้นะคะตำรวจของประชาชนเนี่ยแหละค่ะที่ on air เมื่อวันที่เจ็ดตุลาเป็นซีรีส์จีนนะคะเพื่อนๆมันมีแบบคดีเหล่านี้นะคะนี้เหล่าบรรดาของตำรวจเนี่ยเข้ามาชาร์จอย่างไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะช่วยเหลืออย่างไรบ้างนะคะมีในแบบโหมาดูทางการจีนเขาทำงานกันบ้างนะคะ <laughs> ทีนี้นะคะมันก็ต้องมีนะคะผู้ที่มาคอยให้ข้อมูลของบริษัทเนาะมีประชาชนที่ต้องเหมือนกับเหมือนกับเป็น leader นะคะของกลุ่มผู้ถูกฉ้อโกงอะไรแบบนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวละครชูเวยเจียนะคะก็เป็นตัวละครที่แบบเออเขา create ธุรกิจขึ้นมาแบบนี้เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพแล้วก็ขายฝันให้ผู้คนแล้วก็แบบฉ้อโกงไปเลยก็คือรวยอยู่คนเดียว <laughs> รวยอยู่คนเดียวก็คือเจ้าของบริษัทนะคะส่วนแบบประชาชนทั้งหลายที่มาซื้อผลิตภัณฑ์จะมาลงทุนด้วยอะไรแบบเนี้ยก็คือเจ๊งกระบงไปหมดเลยไม่ได้ทุนคืนนะคะทีนี้ก็ทางด้านของการแถลงข่าวมีแน่นอนนะคะแล้วก็การแบบทำงานใกล้ชิดกับตำรวจนะคะก็ถือได้ว่าตำรวจทำงานรวดเร็วนะคะเรื่องนี้ก็คือไม่ใช่วิ่งมาตอนที่ผู้ร้ายสตาร์ทวิ่งไปเรียบร้อยแล้วไม่ใช่นะคะคือเขาตำรวจมาถึงมาถึงแล้วก็สามารถจะชาร์จตัวได้เลยนะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบคนที่เป็นเจ้าของบริษัทเขาก็ยังคงใส่สูทแบบดูดีอ่ะเออดูดีมากๆเลยนะคะทีนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ของพวกเรานะคะก็ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหหยางหรืออะไรแบบนี้นะคะก็มีวิธีโชว์โชว์วิธีในการหลอกล่อในการที่จะสอบสวนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีในการที่จะแบบให้ผู้ต้องสงสัยหรือว่าผู้ต้องหาเนี่ยพูดออกมาให้ได้ถึงข้อมูลทั้งหมดซุกซ่อนอะไรไว้นะคะที่นี่ที่จีนมีธนาคารเขาเรียกว่าธนาคารใต้ดินที่พวกสีเทาดำๆเขาใช้กันนะคะก็ตัวละครสู่เว่ยเจียเนี่ยค่ะสู่เว่ยเจียนะคะก็จะจะสารภาพออกมาให้กับทางด้านเจ้าไหหยางได้รู้ด้วยนะคะซึ่งณจุดนี้นะคะทางด้านของ เอ่อฉีเหวยเจียเนี่ยก็คือเขาได้รับคำเตือนแล้วก็คำข่มขู่นะคะจากเหอหนูตัวละครอีกตัวหนึ่งตอนนี้ตัวละครที่เริ่มต้นในแรกๆเนี่ยเราจะแบบเออบางคนเราก็สามารถจะบอกได้ว่าท่าทางน่าจะเทาๆแน่ๆแต่บางคนเรายังบอกไม่ได้นะเพื่อนๆว่าเออมันจะเลวไหมนะ <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะคนที่คนที่ทำงานอยู่ในองค์กรแบบเนี้ยแบบที่เป็นไม่ไม่ถูกกฎหมายนะคะอย่างธนาคารใต้ดินอะไรแบบเนี้ยก็ต้องก็ต้องแน่นอนแล้วล่ะว่าไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่นะคะทีนี้ทางกลุ่มของตำรวจก็ต้องสืบหาว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่คอยช่วยชูเวยเจียเนี่ยนะคะฟอกเงินเนี่ยมันก็คือมาจากตรงไหนบ้างใครบ้างอะไรนั่นเองนะคะโอ้โหทีนี้กฎหมายของจีนมันมีแบบนี้ค่ะก็คือถ้าเป็นคนจีนนะคะไปก่อเหตุอะไรไม่ว่าจะก่อเหตุก่อคดีในจีนแล้วหลบหนีไปประเทศไหนเนี่ยคือเขาอะตำรวจอะเขาส่งคนไปนะคะไปตามจับตัวมาคือเขาถือว่าคนจีนคือคนของเขาค่ะเออมันมันก็เป็นอะไรที่พิเศษดีนะคะเขาก็ต้องไปตามนะคะถ้าหนีออกนอกประเทศปุ๊บนะคะตำรวจนอกเครื่องแบบก็จะมาประสานงานไปที่หน่วยกหน่วยข่าวกองแบบหน่วยงานของประเทศอื่นแล้วก็แบบจะขอเข้าไปนะขอเข้าไปเพื่อไปปฏิบัติงานนะคะไปจับคนจีนกลับมาเขาก็ต้องบอกด้วยว่าไปจับคนร้ายซึ่งเป็นคนจีนนะคะเอออันนี้ก็เป็นความรู้ดีนะคะแต่จริงๆก็เห็นมาหลายเรื่องแต่ว่าส่วนใหญ่จะเห็นเป็นตำรวจในแนวของเศรษฐกิจใช่ไหมคะที่คอยไปจับตัวคนที่แบบแบบโกงเงินไปเยอะๆอะไรประมาณนี้แล้วก็หนีไปนะคะทีนี้นะคะตัวละครที่น่าสนใจนะคะคุณจางแน่ๆค่ะจางปอจงนะคะก็เหมือนกับว่าคือเขาน่ะเป็นเหมือนกับ investor เขามีเงินเยอะทีนี้เขาเอาเงินน่ะมาลงในบริษัทของชูเหวยเจียด้วยนั่นเองแต่ว่าคนคนนี้รวยมากก็จริงแต่เขานั้นถือหุ้นอยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะซึ่งก็ทำให้เหมือนกับทุกคนน่ะในในวงการตำรวจเองก็งงว่าเฮ้ยรวยมากขนาดนี้แล้วก็เงินลงทุนก็เอามาให้กับบริษัทผลิตอาหารเสริมเพื่อสุขภาพเนี่ยเยอะขนาดนี้ทำไมถึงเอาหุ้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะตอนนี้ก็ต้องมารวบรวมหลักฐานอีกอะไรอีกนะคะซึ่งมันก็มีแบบเออคือเดี๋ยวนี้คนคนที่โกงในลักษณะของการฉ้อโกงอะไรแบบเนี้ยคือเขาก็แบบเป็นนักธุรกิจรายใหญ่แล้วก็มีเงินเยอะๆไงเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็มักจะทำให้ตำรวจสับสนได้นะคะสับสนได้เพราะอะไรก็คือก็คือเอกสารอะไรต่างๆทำได้รัดกุมอ่ะไอ้พวกคนร้ายอ่ะเออพวกคนร้ายมันเก่งถึงบอกว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างจะทันสมัยมากเลยนะคะเอาล่ะทีนี้ก็ยังมีนะคะคดีที่แบบโอ้มันก็ซ้อนๆกันเนาะเป็นเรื่องราวของการจัดเก็บสารเคมีอย่างผิดกฎหมายนะคะก็ตัวละครที่แบบเออทำแบบนี้ก็คือเกาเสี่ยวเฟยนั่นเองค่ะเขาก็ไม่ได้จนอีกแล้วเพื่อนๆ <laughs> คนคนอะไรเดียฆาตเขาไม่ใช่เรียกว่าฆาตกรคือเขาไม่ได้ไปยิงคนไม่ได้อะไรแต่ว่าคนที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นคนรวยอ่ะคนมีเงินทั้งนั้นนะคะเขาเอาพวกสารเคมีเนี่ยไปเก็บเก็บซ่อนไว้ที่อาคารซึ่งเป็นที่พักอาศัยของผู้คนอันตรายไหมล่ะเออเดี๋ยวมันก็ระเบิดตุ้มตามหรือไม่ก็มีสารพิษที่มันเล็ดลอดออกไปนะคะทีนี้อย่างไรก็ตามค่ะพอ เอ่อคนคนนี้นะคะอย่างจางโป๊จงเนี่ยเขาก็มีโรงแรมของเขาด้วยคือเขารวยก็บอกแล้วนะคะ <laughs> ทีนี้ก็ทำให้แบบให้ที่พักพิงเนาะกับคนอื่นๆมันเชื่อมโยงกันน่ะเพื่อนๆกับคนของเกาเสี่ยวเฟยเนี่ยนะคะก็มาพักอยู่ที่โรงแรมของเอ่อคุณจางจางโป๊จงนี้ด้วยนะคะทีนี้ก็มีทีนี้ก็มีผู้ที่รู้จักนะคะด้วยความที่จางโป๊จงนั้นเงินหนาๆมากๆเขารู้จักถึงระดับเลขาธิการเลยนะคะของสำนักงานตำรวจอย่างคุณโหอะไรประมาณนี้ค่ะจากนั้นก็เนี่ยแหละมาเข้าอีหลอบนะคะว่ามันจะต้องมีมีใครบางคนในหน่วยงานที่ดูเหมือนว่าจะได้รับผลประโยชน์เนาะแต่ว่าแต่ว่านะคะแต่ว่านะคะยังยังไม่ถึงขั้นนั้นนะแหมจะมารับเงินกันหน้าโต๊ะสดๆเนี่ยมันก็ไม่ได้นะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าเราเห็นว่าตัวที่เป็นตัวละครสีเทาดำเนี่ยคือนั่งคุยกับระดับเลขาธิการของสำนักงานตำรวจ <laughs> เราก็ต้องให้โอกาสนะคะให้โอกาสท่านเลขาธิการโหก่อนเพื่อนๆค่ะอย่าเพิ่งไปว่าเขาทุจริตเนาะเพราะว่าแบบเนี้ยคือถ้าเกิดทุจริตตั้งแต่ต้นเรื่องแบบเห็นว่ารับเงินเลยเนี่ยเขาเดทไปเร็วแน่ๆนะคะเพราะว่าซีรีส์ของจีนนั้นจะเป็นแบบนี้ค่ะก็คือถ้าเกิดว่าโกงใช่ไหมโกงก็จะต้องมีหูมีตาที่รู้แล้วก็หลุดออกไปเลยจากตำแหน่งนะคะจากนั้นนะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็มีเจ้าหน้าที่แบบอันผิงอีกท่านหนึ่งนะคะก็เป็นคนที่แบบเก่งมากแล้วก็ไม่ไม่ เขาเรียกอะไรไม่ยึดติดกับผู้ผู้รวยอ่ะผู้ที่มีเงินนะคะก็จับหมดทำตามหน้าที่ค่ะจากนั้นนะคะบอกเลยตัวโกงคำว่าโกงในที่นี้นะคะในเรื่องนี้ก็คือคนที่เขาหาผลประโยชน์แบบผิดกฎหมายนะคะมีหลายคนค่ะแล้วก็มาถึงตัวละครเหลียงเจิ้นเช่นเดียวกันนะคะเหลียงเจิ้นนั้นในระหว่างประชุมนะคะคือความน่าสงสัยของตัวละครนี้ก็คือเขานั้นแบบไปเข้าห้องน้ำแล้วก็มอบบัตรให้ให้ท่านเลขานุการโหเนี่ยแหละค่ะซึ่งบัตรเนี่ยค่ะมันเป็นการ์ดเงินสดค่ะเพื่อนๆเออให้กันแบบ <laughs> ให้กันแบบว่าเฉียวเฉียวนะเดินเฉียวเฉียวไปห้องน้ำอะไรประมาณนี้นะคะแล้วการที่รับการ์ดเงินไปเรียบร้อยแล้วก็แสดงว่าแบบเทาเข้มแน่นอนเลยนะคะก็ตัวของเหลียงเจิ้นเนี่ยแหละค่ะหวานว่าน่าจะโหดมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นคนแรกเลยที่กล้าให้ เรียกว่าให้ผลประโยชน์กับระดับเลขาธิการตำรวจนะคะแล้วก็ท่านโหก็รับจริงๆ <laughs> เดี๋ยวโดนแน่ๆเลยนะคะเดี๋ยวโดนแน่ๆค่ะตอนนี้ก็ออกมากันเยอะๆแล้วนะคะว่าเออตัวละครที่เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่โดนให้เป็นแบบ ซี อี โอ ของบริษัทผลิต ผลิตอาหารเสริมเนี่ยค่ะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเหมือนแค่หุ่นเชิดเท่านั้นนะคะส่วนผู้ที่เป็นผู้ที่เหี้ยมโหดอย่างแท้จริงคือผู้ที่เป็นแบบ investor นี่แหละค่ะคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างจริงๆคนคือคนที่มีเงินหนานะคะเพราะฉะนั้นแล้วในฉากต่อมาเราก็จะได้เห็นว่าชูเว่ยเจียซึ่งเป็นประธานบริษัทเป็นเจ้าของไอ้ผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะก็เสียชีวิตไปเนาะเขาก็เลยมาหากันว่าใครอ่ะใครเป็นผู้ที่สั่งฆ่าคนคนนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะถ้าไม่ฆ่าซะก่อนเนี่ยก็คือก็จะไป แบบให้ข้อมูลกับทางตำรวจแล้วเดี๋ยวจะสาวมาถึงตัวของผู้ที่อยู่เบื้องหลังได้นะคะก็แน่นอนว่ามันมีเรื่องการฟอกเงินนะคะการโน่นนี่ก็บอกแล้วว่ามันจะต้องไปเกี่ยวข้องกับคนร่ำคนรวยแน่นอนเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวละครที่น่าสงสัยสุดๆก็คือจางปอจงแล้วก็ตัวของเหลียนเจิ้นเนี่ยแหละค่ะหน้าฉากของพวกเขานะคะไปไหนมีแต่คนโอ้รอ shake hand สุดๆนะคะก้มหน้าก้มตาสุดๆค่ะคำว่าให้ความเขาเรียกว่าให้ความเคารพเนาะเพราะว่าอย่างตัวของจางโป๊จงกับเหลียงเจิ้นนะคะได้รางวัลด้วยนะเออผู้ประกอบการยอดเยี่ยมผู้สำเขาเรียกอะไรผู้สำเร็จนะคะในในธุรกิจอะไรประมาณนี้โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็เออก็มีคนนะที่อยากจะให้พวกเขาตายเหมือนกันนะคะมันก็มีตัวละครหลิวหลิวกวงเซิงออกมาด้วยค่ะซึ่งหลิวกวงเซิงนั้นปรากฏว่าเป็นคนของเหลียงเจิ้นนะคะก็เหลียงเจิ้นเป็นแบบเออเลี้ยงอยู่อ่ะเป็นลูกน้องของเหลียงเจิ้นอีกทีหนึ่งเหลียงเจิ้นนี่ก็รวยมากๆนะคะจางโป๊จงก็รวยมากแต่ว่าดูแววๆแล้วจางโป๊จงจะรอดไหมนะนะคะเดี๋ยวต้องรอลุ้นเนาะมันเพิ่งเริ่มต้นนะคะอ่าละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะหวานว่าถ้ามีเวลาก็ไปดูกันหน่อยเนาะ <laughs> มันเป็นแนวของซีรีส์ที่แบบไม่ค่อยได้เห็นประเทศอื่นเขาสร้างกันเท่าไหร่อ่ะเออเอาเป็นว่าน่าจะเห็นจีนเนี่ยแหละนะคะก็มีความมีความแบบคอยเสนอผลงานนะคะว่ารัฐบาลนั้นเอาจริงนะตำรวจก็เป็นตำรวจของประชาชนนะทำงานเพื่อประชาชนอะไรประมาณนี้นะคะสหายทั้งหลายนะคะ <laughs> อย่าลืมไปดูกันนะคะชื่อเรื่องก็บอกแล้วว่าตำรวจของประชาชนค่ะถ้ามีเวลาว่างก็ไปดูนะคะเรื่องนี้จะจบในวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนะคะถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าไม่รีบไม่ร้อนก็เดี๋ยวไปดูตอนไปปลายเดือนก็ได้เนาะจะได้ดูทีเดียวรวดๆนะคะเป็นเรื่องที่แบบอืมไม่ได้เร่งรีบอะไรสำหรับเรื่องนี้นะคะแล้วก็คือจะให้ดูก็ดูแค่ว่าเขาเขากล้าถ่ายทำเออเอาง่ายๆเขากล้าถ่ายทำเขากล้าพูดได้ว่าแบบหน่วยงานตำรวจของเขาอะไรเนี่ยมีความแบบกล้าหาญเขาทำเพื่อประชาชนจริงๆเออเขากล้าต้องชื่นชมนะจุดนี้แล้วก็เรื่องนี้รับรองว่าน่าจะดีมีเนื้อหาที่ดีแน่นอนเพราะว่าก็ลงที่ ซี ซี ที วี นะคะซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์แห่งชาติของจีนด้วยนะคะเน้นอีกทีนะคะในประเทศไทยก็ไปดูกันที่ ไอชีอี เนาะแล้วก็อีกที่หนึ่งไม่รู้ว่าเข้ามาไหมสำหรับ วี ที วี Thailand นะคะเพราะว่าเจ้าภาพอีกอันหนึ่งก็คือ Tencent Video จากประเทศจีนนั่นเองค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะนอนหลับฝันดีหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ